สุรินทร์ เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากจังหวัดหนึ่ง โดยสันนิษฐานว่า ดินแดนจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว ในสมัยพวกขอมมายึดอำนาจเหนือพื้นที่แห่งนี้ เมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง เมืองสุรินทร์ ได้ถูกทิ้งร้างจนกลายเป็นดงขึ้นมา จนกระทั่งถึงพุทธศักราช 2306 จึงปรากฏหลักฐานว่า หลวงสุรินทร์ภักดี ซึ่งเดิมเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเมืองที ได้ขอให้เจ้าเมืองพิมายกราบบังคมทูลขอกรุณาโปรดเกล้าจากพระเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งสุริยามรินทร์ ย้ายหมู่บ้านจากเมืองที่มีมาอยู่ที่บริเวณบ้านคูประทาย ซึ่งก็คือบริเวณที่ตั้งของจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน เนื่องจากเห็นบริเวณดังกล่าวเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่ง มีกำแพงล้อมรอบถึง2ชั้น มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ต่อมาหลวงสุรินทร์ภักดี ได้กระทำความดีความชอบเป็นที่โปรดปราน จึงได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกบ้านครูประทาย เป็นเมืองประทายสมัน และเลื่อนบรรดาศักดิ์หลวงสุรินทร์ภักดี เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง ในปีพุทธศักราช 2329 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมันเป็นเมืองสุรินทร์ตามบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมือง จังหวัดสุรินทร์ได้รับการสันนิษฐานจากนักประวัติศาสตร์ว่าพื้นที่อันเป็นที่ตั้งเมืองสุรินทร์ในปัจจุบันนี้ เดิมเคยมีชุมชนอาศัยอยู่เมื่อประมาณ 2,000 ปีร่วงมาแล้ว ในสมัยพวกขอมเรืองอำนาจ เมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง พื้นที่แห่งนี้ได้ถูกทิ้งร้างจนกลายเป็นป่าดงอยู่นาน จนกระทั่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พุทธศักราช 2260 ชาวเมืองกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากุยหรือกุย ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบเมืองอัดปรือแสนเปล แคว้นจำปาสัก ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนของไทย ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถในการจับช้างมาเลี้ยงไว้ใช้งานเป็นอย่างมาก ได้อพยพข้ามลำโขงมาสู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขง จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช 2300 บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์คือเชียงปุ่งกับพวก ได้ใช้ภูมิปัญญาวิชาคชศาสตร์จับช้างเผือกแตกโรงจากกรุงศรีอยุธยานำน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคืนสมเด็จพระบรมราชาที่3พระที่นั่งสุริยามรินทร์จึงได้ผนึกความชอบโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นหลวงสุรินทร์ภักดี